สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ อิ่มจะพามาชมเจ้า Land Rover Defender 90 นะคะ ได้ข่าวว่าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่จะปิดลายผลิต ซึ่งเป็น rare item มาก ๆ ในตลาดไทยตอนนี้หรือว่าตลาดเพื่อนบ้านของเรานะคะ ต่างจะหารถคันนี้มาก ๆ เลย และพิเศษที่สุดนะคะคันนี้เป็น body เดิมด้วยนะคะ ค่ะและลูกค้านะคะก็มีความต้องการที่จะเปลี่ยนช่วงล่างใหม่ ตอนนี้เขาขับมีอาการขับย้วยบ้าง แล้วก็ยวบบ้างการเข้าโค้งเนี่ยไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าการใช้งานเนี่ยก็เริ่มเสื่อมสมรรถนะเลยไปแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ เข้ามาปรึกษาเราทั้งทีนะคะ เราก็ต้องจัดสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านั่นเองค่ะ รถคันนี้นะคะก็จะติดไปเลยนะคะโช้คอัพ4ต้นเป็น Foam Cell นะคะ จากนวัตกรรมของ Foam Cell นะคะ ซึ่งสมรรถนะการขับขี่ก็จะทรงตัวได้มากขึ้น การย้วยอาการโคลงนะคะ ก็จะหมดไป ไม่ว่าจะเป็น on-road หรือว่าออฟโรดเนี่ยในรถคันนี้นะคะ ช่วงล่างของเราโช้ค Foam Cell ของเรานะคะ เอาอยู่แน่นอนนะคะ